ดอ่ะมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าไอ้เสื้อตัวนั้นมันไปดูแขนผมมันโป่งมาถึงตรงนี้เลยนะมันห่ออะไรเงี้ยแต่ว่าอันที่เป็นรูปเป็นร่างเรารู้สึกว่าน่าจะทำได้ผมน่าจะเหลือประมาณอีก 3-4 คอลเลคชันนะที่มันแบบเป็นรูปเป็นร่าง อันถัดไปมีแล้วของแล้วกันนะ ทั่วไปผมไม่รู้คนอื่นทำไงแต่ตัวผมอะผมสมมติว่าผมขายของ100ชิ้น ผมไม่รู้ใน100ชิ้นเนี้ยเรากิน QC และคุณภาพปัญหาต่างๆคิดว่ามันไม่น่าผิดพลาดแต่ว่ามันก็ต้องมีเคสที่แย่ที่สุดอะไรเงี้ย เผื่อว่ามันผิดพลาดแล้วไม่รู้จะผิดพลาดจากขนส่งผิดพลาดจากเราผิดพลาดหรืออะไรถ้างั้นถ้ามันมีผิด คิดไว้นานมากๆแล้วแต่ว่า มันยังขายไม่ได้เพราะว่ามันติดปัญหานู่นนี่นั่นผลิตบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยผ้าส่งมาช้าหรืออะไรก็เลยรอให้มันสำเร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยรอส่งตอนนี้คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้วทุกคนก็อาจจะได้รอได้รับตามหมายตามเวลาที่แปะไว้นะครับอยากจะโม้คืออยากจะโม้สิ่งนี้ครับ สิ่งนี้ไม่ใช่สกรีนนะฮะมันคือชิ้นเดียวกับผ้าเลย มีเกี่ยวกับอันขาวและส่ง EMS นะมันก็จะมีตัว detail ของมันอีกอะไรเงี้ยทิ้งก็ได้ แต่ว่า นั่นแหละเกงที่เป็นสแล็กหรือเป็นยีน